ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆคุณแม่มีของสวยงามฝากแต่เช้าค่ะ คือผ้าไหมนั่นแหละค่ะ ค่ะคุณแม่ได้หมี่ขอขั้นนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ไอ้มองเห็นที่มองเห็นเป็นด่างๆเนี่ยค่ะเป็นแดดเข้าของคุณแม่นะคะ จะให้ช่างเขามาทำปิดให้อยู่สักวันอยู่ค่ะแดดมันเข้าค่ะ หนึ่งพัน สี่ร้อยบาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะเป็นหมี่เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะท่านไหนอยากได้งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามานะคะแม่บวรลักษณ์ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะเอาไปฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะคุณยายคุณย่าของเราชอบมากค่ะผ้าลายแบบนี้นะคะ ค่ะคนเก่าคนโบราณชอบมากค่ะ หนึ่งพัน ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แดดเข้ามากแล้วคุณแม่เอ๋ยไปไม่ไหวแล้ว อืม แดดเข้าคุณแม่ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะสวยมากค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะนี่ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกแบบนี้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะราคานี้ค่ะ ค่ะถูกมากนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะ คุณแม่หลบแดด ค่ะเป็นงานหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกแบบนี้ค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะสวยค่ะสวยมากค่ะ ค่ะเป็นสีน้ำเงินนะคะพื้นสีน้ำเงินค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็ทักเข้ามาค่ะ ค่ะที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะชอบลายไหนนะคะ ค่ะคุณแม่ต่อไอดูภาพรวมคุณแม่ให้ดูทางช่อง YouTube นะคะ ดูภาพเดี่ยวแบบที่ว่าท่านทักเข้ามาว่าหมายเลขนั้นไหมเลขนี้มันตรงกันไหม ค่ะ ให้ add ไลน์ค่ะ ค่ะคุณแม่จะส่งภาพให้ดูทางไลน์นะคะถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานเราทำให้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยมากค่ะเป็นสีเออตัวนี้สีกรมนะคะ ค่ะเป็นสีกรมค่ะสวยมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสีกรมค่ะ
สองสามมือแล้วสองสามมือแล้ว เขาก็ขอกิโลสิบเอ็ดบาทเลย เขามาลีกิโลเก้าบาท
จ้าเป็น สีค่ะสีกรมนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะรหัสห้าค่ะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ รหัสเก้าค่ะ ผืนนี้ค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ ขอขั้นค่ะ สวยค่ะ ใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ หรือท่านจะเอาไปเป็นค่ะของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ในวันไหว้ค่ะ ค่ะ อีสานบ้านเฮาเวลางานแต่งเนี่ยค่ะ คุณเสียไหว ไหวญาติทางฝ่ายชายด้วยค่ะ ค่ะ ไหวไหวญาติทางฝ่ายชายค่ะ ค่ะ ท่านชอบมากค่ะ ถ้าผ้าแบบนี้ค่ะ ชอบมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรเข้ามาค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมี่ขอขั้นนะคะ เป็นหมี่ขอขั้นค่ะ เขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ มองมาทางคุณแม่บวรลักษณ์ค่ะ สวยขายผ้าไหม ค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นงานเก่างานโบราณค่ะ เป็น ค่ะ เราจะมอบของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่มองหาผ้าไหมสวยๆนะคะ ค่ะ เอาไปตัดเสื้อทรงซัฟฟารีก็สวยนะคะ เสื้อไอ้ผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะ แจ่มตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ ขอคู่ค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ หนาแน่นค่ะ เพราะว่ามันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ แล้วก็สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ สอดสอดเส้นค่ะ เขาจะหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ เป็นไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันนะคะ ค่ะ หมุนใส่กันเขาเรียกว่าหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ ความยาวก็สองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ตัดกางเกงยิ่งสวยค่ะ ตัดกางเกงขาตรงนะคะ ค่ะ เห็นท่านเขาตัดกางเกงขาตรงให้กับไอ้คุณเฒ่าคนแก่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ขออุ้มซับค่ะ ขอคู่ค่ะ เป็นออกโทนสี สีม่วงชมพูค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นสองตะกอทอมือค่ะ คุณแม่ขยับหา ขยับหาร่มค่ะ <laughs> มันแดด แดดส่องนี่ค่ะ แดดส่อง จะได้ให้ช่างมาปิดนั่นแหละสักวัน ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นหมี่ขอนะคะ ค่ะ ขอขั้นค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ แคปหน้าจอส่งมาให้แม่นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอส่งมาค่ะ ส่งมาทางไลน์นะคะ ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ คนเฒ่าคนแก่เคยคุยกันค่ะ โทรศัพท์มาหมายเลขโทรศัพท์บอกว่าส่งภาพให้ดูด้วยค่ะ คุณแม่ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนค่ะ บอกว่ามันส่งภาพให้ดูไม่ได้ มันคุยกันทางโทรศัพท์ ถ้าอยากให้ส่งภาพดูก็ต้อง add ไลน์ค่ะ ต้อง add ไลน์ค่ะ add ไลน์เข้าหากันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ add ไลน์เข้าหากันนี้ คุณแม่ก็จะเพิ่มเพื่อน รับเป็นเพื่อนค่ะ รับเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็คุยกันได้ค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ขอขั้นนะคะ ค่ะหมุนเกลียวหางค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เส้นหมุนเกลียวค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะราคานี้ค่ะ พอซื้อพอหยิบพอจับฝากให้ญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะเอาไปเป็นของขวัญไปเป็นวันไหว้ก็ได้ค่ะ ออกพรรษานี้มีแต่บุญกับงานนะคะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกบุญออกงานค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ นี่ก็เป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะ รหัสสิบสามค่ะ คนเฒ่าคนแก่ชอบมากค่ะ เป็นลายขอคู่ค่ะ ลายขออุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ ถ้าคุณแม่เข้ามาค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะค่ะ อันนี้สีเม็ดมะขามเข้ม สีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ